เจอร์วอนต้า เดวิด เตือนเดวิน ฮาร์นีย์ให้มีสมาธิกับไฟต์หน้า หลังจากนั้นจะได้ทักทายกัน เจอร์วอนต้า เดวิดสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม ในเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ด้วยการเอาชนะน็อกไรอันกาเซีย ในตอนนี้เขากลายเป็นที่จับตามอง และแฟนมวยต่างก็สนใจว่าไฟต์หน้าของเขาจะเป็นใคร หนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเดวิน ฮาร์นีย์แชมป์โลก 4 สถาบันหลักรุ่นไลท์เวทคนปัจจุบัน โดยทางเดวิน ฮาร์นีย์เองก็อยากชกกับเจอร์วอนต้า เดวิดเหมือนกัน แต่เมื่อนักข่าวได้บอกกับเจอร์วอนต้า เดวิดในงานแถลงข่าวหลังการชกว่าเดวิน ฮาร์นีย์อยากชกกับเขา เจอร์วอนต้า เดวิดก็แนะนำผ่านสื่อให้เดวิน ฮาร์นีย์สนใจกับไฟท์ที่เขาต้องป้องกันแชมป์โลกกับทางวาซิลโลมาเชนโกก่อน โดยทางเดวิดได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่กังวลกับฮาร์นีย์เขาต้องการมุ่งสมาธิไปที่วันที่ 20 พฤษภาคม เราจะได้ทักทายกันหลังจากนั้น ผมไม่อยากพูดถึงเขา ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของผม เจอร์วอนต้า เดวิดกล่าว ไฟท์ระหว่างเดวิน ฮาร์นีย์กับทางวาซิลโลมาเชนโก จะชกกันในเช้าวันที่ 21 พฤษภาคม ตามเวลาในประเทศไทย ที่ MGM Grand Arena และผู้ชนะในไฟท์ดังกล่าว จะสามารถมอบโอกาสในการคว้าแชมป์โลก 4 เส้นในเวลาเดียวกัน เพื่อที่จะเจอกับเจอร์วอนต้า เดวิดได้นั่นเอง